ฮะ
พฤษภา 2559
วันนี้วันพฤหัสที่ 19 พฤษภาคม 2559 ครับ วันนี้ผม มีโอกาสดีได้มาที่กรมตรวจสอบ
ตรวจเป็น
บัญชีสหกรณ์
สหกรณ์
ครับ ซึ่งก็ได้มา คุยกับท่านอธิบดีสมปอง ซึ่งปีนี้ได้รับรางวัล คนดีศรีอำนวยศิลป์นะฮะ ซึ่งท่าน อานันท์ปัญญารชุนเป็นประธานตัดสินนะสดๆร้อนๆ ทีนี้วันนี้เรามาคุยกันแบบ จริงๆก็ คุยกันแบบจากว่ามาสัมภาษณ์คนดีศรีอำนวยศิลป์นะฮะขอให้เล่าประวัติแล้วก็เล่าถึงเรื่องประสบการณ์ที่เรียนที่อำนวยศิลป์ก่อนนะครับ
ครับก็จริงๆผมเกิด 2500 นะฮะจริงๆแล้วเป็นคนนครสวรรค์ เป็นคนอำเภอพยุหคีรี แล้วก็เรียนตอนประถมก็เรียนที่ อำเภอพยุหคีรีโรงเรียนวัดเขาแก้ว ซึ่งถ้า ชื่อนี้ก็พวกเราจะถ้าใครเล่นพระก็จะคุ้นๆหน่อยก็คือ วัดเขาแก้ว ที่ดังๆก็เกจิดังก็หลวงพ่อกันหลวงพ่อกันนี่ถือว่าดังของวัดเขาแก้วผมก็จบโรงเรียนวัดเขาแก้วป.4 อ่ะจบที่นั่น แล้วก็เข้าไปเรียนต่อที่อำเภอเมืองอำเภอเมืองก็ไปจบโรงเรียนวิสุทธิศึกษา ตอนนั้นมันมีป.7 ในสมัยรุ่นเราป.5 ป.6 ป.7
ใช่ใช่
พอจบป.7 ปั๊บก็ สอบบังเอิญว่า โชคดีสอบได้โรงเรียนประจำจังหวัดก็เรียกโรงเรียนนครสวรรค์ก็เรียนม.1 ม.2 ม.3 ที่นั่น อันนี้มาเข้ากรุงเทพ เข้ากรุงเทพก็ ญาติๆก็บอกให้ลองไปสอบเตรียมอุดมดูก็ไปงั้นแหละแต่ต้องบอกตรงนะว่าตอนนั้นเนี่ย ได้ยินชื่อเสียงอำนวยศิลป์แล้วนะครับมีทั้งดีและไม่ดีในใจก็บอกว่าถ้าสอบเตรียมอุดมไม่ได้ก็เข้าอำนวยศิลป์ไม่ไปไหน ก็แปลว่าสอบไม่ได้ เพราะ พอสอบไม่ได้เนี่ย ก็ไม่เป็นไรจริงๆก็ไม่ได้เสียใจอะไรเลยเพราะว่า ตั้งใจไปแล้วก็เข้าอำนวยศิลป์ ก็จริงๆแล้วสมัยเรียนหนังสือเนี่ยผมเป็นเด็กเรียนเก่งนะฮะต้องบอกตรงอันนี้ไม่ได้คุย แต่มาอยู่อำนวยศิลป์สอบตก
อ๋อ
ตกมาก่อนหรือว่า
ตกที่อำนวยศิลป์
ตกชั้นอะไรฮะ
เพราะว่าตกม.4 ตกม.4 ซึ่งตอนตกเนี่ย ต้องเรียนตรงว่าพ่อกับแม่ผมไม่ตกใจงงนะว่าเอ๊ะ สมปองตกได้ไงเพราะว่าผมเป็นเด็กเรียนเก่งนะฮะ
เป็นเด็กเรียนเก่งของจังหวัดเนาะฮะ
ตั้งแต่เล็กๆมาเลย ของจังหวัดก็ด้วยคือหมายว่าไม่ว่า
ครับ
แต่ป
จะ
ยันมส
ใช่
สาม
ตั้งแต่ประถมยันม.3
เออ
ผมเป็นเด็กเรียนเก่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยู่ในเบอร์ต้นไม่ใช่แต่ว่าเรียนเก่งมาโดยตลอด นี่พออยู่ในศิลป์สอบตก
โทษฮะตอนเรียนมือศิลป์เก๋เปล่าฮะ
เก คือตอนเรียนศิลป์เนี่ยเนื่องจากผมเจอเพื่อนสองแบบ
ครับ
ผมเข้ามา มศ4ตอนวิทย์เรียนวิทย์4/7วิทย์4/7
มันก็ย่าแพรกว่ะ
อย่าแพ้
กับย่าแพรกไง
จริงๆตอนเข้ารุ่นยาแพรกแต่ออกรุ่นเกลียวทอง
บอกย่าแพรกไง ไม่แล้วก็มาศิลป์คณิต
แล้วมาศิลป์คณิต
ถึงมาเจอกัน
สอบตกไงสอบตกเอ๊ะเอาไงดีวะก็เปลี่ยนดีกว่าอย่าไปเรียนเลยวิทย์ก็มาเรียนศิลป์คำนวณอยู่ตอน41 4/11เนี่ยที่มารู้จักด้วยก็ตอนเรียนศิลป์คณิต
อ๋อฮะฮะ
ก็แถวนั้นอะ
40
40เนี่ยแถวเดียวกันหมดแถวเดียวหมด
41 40ถึง 44
44หรือ45
44ข้างล่าง45 46
อยู่แถวเดียวกันอยู่ห้องติดกันไปก็
ข้างล่าง 45 46
พอเรียนศิลป์คณิตก็ได้แล้วเพราะว่า อาจจะด้วยฐานก็คือ หัวเราค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีอ่ะ คือถึงแม้ว่าจะขี้เกียจมันก็ยังพอไปได้ก็จบ ก็เรียนม.4 4/41แล้วไปขึ้นม.5 5/31แล้วก็จบ คราวนี้ตอนเรียนโดยศิลป์3 ปีเนี่ยต้องบอกว่า เกฮะเกเรเกนี่คือเกเรคือไม่ค่อยได้เรียนอ่ะ บอกตรงนะไม่ค่อยได้เรียนหรอก
มีพื้นมั้ง มีพื้นวิทย์ด้วยป่ะใช่ไหมถือว่า
แต่ว่ามีพื้นวิทย์ถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้เรียนแต่ก็รู้ ก็อาศัยมาอ่านเอาก็ไปได้เลยคือเรามีพื้นมาแล้วปีหนึ่งแล้วไง ก็ม.4 5ก็ไม่ยากก็ไปได้ ก็ส่วนใหญ่ก็
โดดเรียนบ้างไหมฮะ
โดดเรียน
อ๋อปีนกำแพงนี่เก่ง
โดดเรียน โดดเรียนบางทีก็โดนในหลอจับได้โดนตี
<laughs>
หลอนี่ไม่ต้องพูดว่าอาจารย์อะไรนะ
อ่า
ชนิดจำปาแดง
ตอนนี้ ก็เกฮะต้องยอมรับว่าเกตอนเกเร จนจบม.5 3 ปี อำนวยศิลป์เนี่ย พอดีว่าใน ใบที่กรอกไปเขาถามว่า อยู่อำนวยศิลป์เนี่ยอำนวยศิลป์ให้อะไรกับคุณ
อืม
ที่คุณประทับใจ
ครับ
เลยก็เขียนไปสั้นๆคือเรื่องความรู้ไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่าก็จบมาก็เหมือนกันนะก็ความรู้เหมือนกันจะพูดทำไมอ่ะใช่ไหม เลยก็เขียนไปแค่ บรรทัดเดียวแล้วก็สั้นๆอำนวยศิลป์ให้ผมอยู่2คำคำแรกคือคำว่าเพื่อน
ครับ อืม
คำที่สองคือคำว่าสามัคคี
ครับ
เขียนไว้งั้นน่ะเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าที่เขียนไปโอเคไหม ก็คำว่าเพื่อนอันนี้อธิบายเลย เพราะว่าเดี๋ยวเชื่อว่าไอ้ตรงนี้มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีคนย้อนกลับมาถาม ที่เราเรียนมาตั้งแต่ประถม ประถมต้นประถมปลายมัธยมต้นเนี่ย เราเจอเพื่อนแบบก็สนิทก็ไม่ก็คือ จะบอกไม่สนิทก็ไม่ใช่นะสนิทแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นแบบกินนอนเที่ยวอะไรด้วยกันเกด้วยกันไม่มีก็อาศัยเพื่อนสนิทแต่เรียนด้วยกัน ก็คือก็ส่วนใหญ่เป็นเด็กเรียนดีไง ที่พอเจอในศิลป์เนี่ยมันกินด้วยกันเที่ยวด้วยกันนอนด้วยกันเกด้วยกันมันโอ้โหนี่คำว่าเพื่อน
สารพัด
สารพัดเลยอะสารพัดนี่คือคำว่าเพื่อนคือได้รู้คำว่าเพื่อนว่า เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน เพื่อนไม่ทิ้งกัน ต้องอันนี้ต้องชมรุ่นยาแพทย์เขา โซแกก็ดีเพื่อนไม่ทิ้งกัน ดีมากสั้นๆแต่โอ้โหความหมายอย่างนี้เลยชอบนะ
อืม
ชอบมากเลย
ปักใส่เสื้อเลย
เพื่อนไม่ทิ้งกันเงี้ยใช่เนี่ยสมัยอยู่ในสีก็คำนี้เลย
โทษฮะเวลาโดดโดดด้วยกันไหม
ไปกันหลายคนไง
ไปเที่ยวเป็นฝูงเลย
ไปเลย4 คน 5 คนบางที10 กว่าคน
แล้วเคยโดนคู่อริโดนอะไรไหม
ก็เขาไล่เราเราก็ไล่เขาก็แล้วแต่เราไปน้อยเราก็หนีเราไปมากเราก็ลุมกระทืบ
ยอมได้ไงนะ
เราก็ลุมเขา
ยอมได้ไง
เอายอมได้ไงอ่ะ
จะโดนให้เขาทำเหรอ
เจอเอาไหนๆเจอแล้วไหนเจอแล้วเอาซะเลยเก็บตกไปเลยอย่างเงี้ยประเภทนั้น ก็
คิดบัญชีกันไปเลย
คือจริงๆถ้ามองในตอนนั้นมันก็ดูเหมือนก็สนุกคึกคักนะแต่พอมองย้อนกลับไปเสียวหน้าดู โอ้นี่ถ้าเกิดมันนะมีอะไรขึ้นมายิงสวนมาเราตายทันทีเลยนะ เลยก็ไม่เป็นไรผ่านไปแล้วแต่ไม่ได้คำว่าเพื่อนไงว่า คำว่าเพื่อนรักเพื่อนไม่ทิ้งกันเนี่ยได้จากที่อำนวยศิลป์ ทั้งทุกเรื่องในทุกเรื่อง นี่คำว่าสามัคคีเนี่ยคือสังเกตดูเวลามีอะไรอำนวยศิลป์มันรวมตัวกันดีนะสังเกตไหมคือหมายว่าแม้ว่าข้างในจะทะเลาะกันบ้างอะแต่พอออกไปข้างนอกนี่มันโหมันรวมมาเลยนะแล้วมันหนาแน่นเลยอะโอ้โหเอาว่า กินยากอะคนอื่นจะกินเรากินยาก
รอบนั้นก็พอแล้วปองที่
แค่นั้นก็
โอ้โห
เหลือเฟือเลยไปแล้วนะเห็นไหม
ถูกจับลงหน้าหนึ่งกันเลยนะ
เห็นไหมน่ะ นี่หนาวไปเลยเจอคนเดียวนี่แบบสะท้านเลยเห็นไหม อย่างเงี้ยนี่คือความสามัคคีแต่เราไม่พูดว่ามันเอาไปใช้ทางที่ถูกทางที่ผิดนะ ใช่ไหม
วัยเด็กๆตอนนั้น
แต่ว่ามันวัยเด็กไง16 17 18วัยใกล้ๆกันมันคึกมันก็ไปด้วยกันนี่คือสามัคคี อันเนี้ยมัน ถ้อยคำสองคำเนี้ยมันทำเราลึกซึ้ง ก็พอจบหน่วยศิลป์มาแล้วผมก็มาทำงานมาเรียนที่โรงเรียนรามคำแหงก็